คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องแอดมินเก่ามาเชียร์ขอสวัสดีพี่น้อง FC สุขุสุขคนเด้อครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งแนวทางของอาจารย์ทางเหนือเด้อครับผมเลขเด่นต้องมาครับผม งวดวังหันอาจารย์ให้369ต้องมาบนล่างครับ เข่าบนเนาะพี่น้องเนาะคือเก่าครับผม ครับงวดนี้อาจารย์กะอยากให้ทางพี่น้อง FC หรือว่าแอดมินเก่ามาเชียร์หาตัวเด็ดตัวดังมาประกบกับเลขอาจารย์เด้อครับผม ครับรับรองบ่มีพลาดครับผมเลข3ตัวที่เพิ่นให้มาแต่ละงวดแต่ละครั้งนี่ต้องติดนะครับผม สำหรับงวดวันที่1มีนาคมเดี๋ยวไปรับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าจะเป็นตัวใดครับผม เลขเด่น3ตัวไม่มีหลุดครับผม ครับฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผมก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขของอาจารย์เอมินเก่ามาเชียร์กะขอขอบพระคุณอาจารย์ทางเหนือเด้อครับผมที่ให้แนวทางมาครับ แอดมินเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์เด้อครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับโอ้ เลขเด่นต้องมาบนนี่ไม่ดีเนาะครับผม
อ๋อบนล่างบนล่าง
บนล่างเนาะอาจารย์
ผมแมน
ครับ แต่ว่าไป เข่าบน
ครับมันแล้วแต่ว่ามันจะไปบนไปล่างนั่นนะแต่ว่ารับประกันนะรับประกันอยู่แล้วว่ามันมาแน่นอน
ครับผม
แต่ว่าต้องหาครูคือที่ผมบอกนั่นนะ
ปกติเราขึ้นบนหรือว่าล่วงลางลายครับผม
มันนั่นนี่ก็พอฟันธงนี่แหละ
อ๋อ ครับผม
คือว่าคันมันมักไปวนออกมาล่างเฉยสินะ มันก็เลยมันก็เป็ดหน้าเป็ดหลังงงสิ
อืม ครับ
มันก็เลยก็คือที่เห็นนั่นแหละคืองวดแรก
ครับผมคือว่าหังบนหลุดเนาะครับเนาะบนลางนี่
บอลลุดแน่นอนครับ ตอนนี้คือการันตีเลย100%เพราะมีรถ
ครับ
ขออย่างเดียวกันมันมาบนนะจะให้มันไปอยู่หลักร้อยก็พอ คันอยู่10หน่วยจังไรก็ถือเบิด
ครับ
ครับ
ว่าหันมาเก่านะครับ
มาเก่าหลักสิบบนเลย ต้องเดินนั่นนะผมก็เคยบอก มาเสียแล้วว่า มันมีตัวเด็ดนะก็คือให้มาประกบกับเหล็ก3ตัวนี่ก็พ่อก็ต้องไปซื้อตัวอื่น
ครับ
มันก็ถือแล้วหอยขนาดนี้ แล้วมันเลขมันก็ไม่ต้องซื้อหลายครับ
ครับผม
ก็โมดว่าหันกับที่ผมกรให้ผมก็กรในเลขวิ่งจะซื้อ แต่ว่าคันมีตัวเด็ดก็เอามาใส่ได้มันก็บ่เป็นอย่าง คือที่ผมบอกนั่นน่ะ
ครับอาจารย์ สุดยอดดีครับผม ขอบคุณอาจารย์เด้อครับผม ขึ้นเวที
ครับ
ขึ้นเวทีงวดแรกกะ เข้าแล้วครับผมเลขเด่น แต่ว่าอาจารย์อัน
ครับอันนี้
จับคู่ออกมาไปเน้น3นะครับเนาะ ครับ
ครับผมก็กอดให้ซื้อกอดกันซื้อนั่นนะ
ครับ กอดในนี่เพื่อว่าออกในนี่เนาะครับผม
ครับ
ครับ
จะชมที่เอาตัวใดให้หรือกันนะ
ครับ
ผมก็เลยกอดในหนันเนาะ
ก็ลองรับชมเบิ่งเด้อครับพี่น้องเพื่อมี เลขเด่นๆเอามาประกบกับเลขอาจารย์นี่ก็ รับรองบ่มีพลาดเด้อครับผม น้อยนักน้อยหนาที่จะไปหลักร้อยเด้อครับผม
ครับผม
ส่วนมากก็อยู่10กับหน่วยเนาะอาจารย์
ครับ
ครับ
ติดหน่วยบนรางนี่แหละ
ครับผม
ครับ
สำหรับงวดวันที่1มีนาคม แอดมินก็มาเชียร์กับขอ อาจารย์ขอเป็นแนวทางให้เก่าเนาะอาจารย์เนาะเพื่อได้โชคได้ลาภ
ครับ
ครับสำหรับเลขเด่น บนล่าง
ผมก็
เอาลองเบิ่งงวดนี้
คนนี้แก้มือนะ
ครับผม
หาตัวเด็ดมาประกบกับของผมเนี่ยก็พอผ่านเลยแหละ
ครับ เดี๋ยวแอดมินก็มาเชียร์สิ
เอาเตรียมจด
พยายามสรรหา เซียนอีกหลายๆสำนักมาประกบลองเบิ่งครับผม
ครับ
เป็นแนวทางเบิ่ง
อันใดตัวเด็ดมากแล้วประกบกับตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่หลาย
แม่นอยู่ครับผม
มากซื้อสามหางเท่านั้นแหละ
จะได้แคบลงเนาะอาจารย์เนาะ
ก็ถือแล้ว แคบลงแล้วมันผมก็ได้เน้นใหม่
ครับ ประหยัด
เอาคนนี้จดเอาเด้อ
ครับผม
วิ่ง3 โถมาตัวหนึ่งบนล่าง
ครับ
6
6
0
0
3
3ครับ
ครับ นี่แหละตัวเด็ด
6 603
ครับ
ต้องมา1ตัว ให้เห็น
ครับ
บนล่างครับผม
100% ครับ 100%
100% ครับอาจารย์ทางเหนือได้ครับผม
ครับ
งวดนี้อาจารย์ได้ เน้นออกมาให้ป่ะครับผม
จับคู่บอก
ครับผม
งานมันบ่ถืออีกนะ
<laughs> ความชอบก็ได้ครับอาจารย์ชอบว่ามันตัวใดมันเด่นก็ได้หัน
ที่ผมชอบนะที่ผมเฮ็ดไว้
ครับผม
ผมก็เฮ็ดไว้หลายหลายสูตรอยู่
ครับ
แต่อันสูตรที่ผมให้มันจะเป็นสูตรหลักเลยตอนนี้ คันว่ากองฉลากบ่หยุดขายมันก็ออกอยู่หันละสูตรที่ผมให้ตัวนี้3ตัวมาตัวหนึ่ง
ครับ <laughs> สุดยอด
ไอ เดี๋ยวผมจะแบ่งบนล่างอะไรเด้อของดีนะ
ครับผม แบ่งบนล่าง
เอาบนก่อนเลยครับ
ครับอาจารย์
ไอ้เลข3ตัว
ครับ
935
พอจับ3ตัวเลยเนาะ
ครับ
935ครับผม
963
963
ครับ สองตัวก็53
53
63
63ครับ
แล้วก็93
93
96
96ครับผม
ครับเบิดแล้วอันนี้บน
อันนี้บนเด้อครับผม
ครับ
ครับ
อันนี้
ล่างครับผม
ล่าง 53
53
63
63
52
52
62
62
กัน64
กัน64ครับ
ครับ
นี่คือ
นี่ล่ะ
อาจารย์
แยก
แยกออกมาให้บนรางได้ครับผม
ครับ
เลขที่อาจารย์คำนวณไว้แล้วครับผม คือเลขที่ต้องติด603ของอาจารย์นี่แหละครับผม
ครับ
แต่ว่าอาจารย์ไม่ค่อยให้น้ำหนักไปทางศูนย์ปานใดเนาะ
แต่มันก็ ครับมันก็มันเลือกแต่ผู้มักเด้อครับผมนี่
ครับผมอันนี้คือแนวทางมันเด้อครับผม
ครับ
แต่ว่าต้องมีให้เห็นครับผม3ตัวนี้
ครับมันใช่ครับมีแน่ๆ
โดยปกติก็จะเป็น10หน่วยเด้อครับผมบนล่าง
ครับ
630นี่ ครับ ประมาณนี้เนาะครับ
ครับก็คือ วันนี้ก็ให้ FC น่ะอันมีตัวเด็ดก็มาประกบกับเลข3ตัวนี่ก็พอ
ครับพ่อครับผม
ครับ คันซื้อแล้วก็ นอนตาหักเอาเงินเลยแบบนี้ คันว่าตัวเด็ด คันตัวเด็ดมาไหนคันตัวเด็ดมามันก็บ่พลาดอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แต่วันนี้ก็สิหลายในเด้อเลขที่ผมให้ไปนะ
เอา ครับ อันแต่ว่าถ้าให้เน้นล่ะครับผม
อันตัวเน้นมาบนเด้อ
ครับ
บนเด่นเน้น53ตัวเดียว
53ครับ
ครับ ล่างเน้น63
เน้น63
ครับ
อาจารย์ก็ยังมัก3คือจังงวดที่ผ่านมาอยู่เด้อครับผม
ครับ
งวดนี้อาจารย์ก็ให้น้ำหนัก3บน3ล่างอยู่เด้อครับผม
ครับ
ที่คัดออกมาจาก603ครับ
ก็ ครับผมแต่ท่าน FC มีตัวเด็ดก็มาประกบได้บ่ต้องเอาตามอาจารย์ก็ได้
ครับผม ครับ
คือผมบอกงวดก่อนนั่นแหละ
ครับ
เพราะว่าหวยมันต้อง
ถ้า มี 7มานี่ก็เรียบร้อยนั่นแหล้วเนาะอาจารย์เนาะ
นั่นดีคันมีเลขเขียนมาประกบโมหันจังไดมันก็ถือ97ง่ายๆเลย
ครับ
แต่มันบ่ได้เลขเขียนมาเลยทีโมหันผมก็เอาหาเอาหยังไปอยู่แต่มันก็บ่เข้าคือเก่า
ครับก็เป็นครูทางไปเนาะอาจารย์
แม่นมันข้ามไปแนวนั้นมันก็เลยบ่ได้
มันก็เป็นหาเก่าครับ เอาลองเบิ่งครับเพื่อได้โชคได้ลาภกับอาจารย์เด้อครับผม เป็นแนวทางให้พี่น้อง FC ได้หาตัวเด่นอีกตัวหนึ่งมาประกบเด้อครับผม ครับอาจารย์ครับ แอดมินก็มาเชียร์กับศิลปกวนอาจารย์สำนีเด้อครับผม
ครับ ครับ
ครับขอบพระคุณอาจารย์อย่างสูงเด้อครับผมที่ให้แนวทางมา อีกครั้งหนึ่งครับผม ครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับกะเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมสำหรับแนวทางของอาจารย์ทางเหนือครับผมเลข3ตัว มาตัวครับผม ครับอาจารย์กะ จัดพิเศษให้เด้อครับผม จับคู่ให้พร้อมครับผมบนล่างกับพิจารณาเบิ่งแนวทางเบิ่งเด้อครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภสำหรับคลิปนี้กะเงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์ Channel ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับผมงวดวันที่1 มีนาคม 65สุขุสุขคนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ